โอ้เฟรมเหลือร้อยห้าสิบ
นั่งชิ้นหน้าต่างสปาสปาชิ้นหน้าต่างสวย มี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 ตู้กระจกกำลังดันนะ
วะ
เป็นโนเอ้า ไรบาร์เข้าพี่ไรบาร์
เมษาสองตัว
หน้าจอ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 มี อยู่หน้าจอเลยตรงหน้าตรงตรงห้องเล็กไรบาร์ห้องเล็กไรบาร์ระวังห้องเล็กไรบาร์
เมษาตายหมดแล้ว
โอ้
สวย
ไปนั่งขอใช้แคมอน
เปิดอะ
ให้มันดูเอาเอาฮาร์ดวอลก่อนนะ ระวังลานเอาหน้าต่างแดง
ต่างแดงไป
เฮ้ยยาวเข้ามาแล้วหลังบ้า
โอ้ชิต มันโดนลุมอยู่นะ
หลังหลังหลังขวาขวาขวา
ว้า กลับได้
ตัวสวยตัวท้ายอยู่ตัวยาวที่
โอ้ยเหี้ย เหลือสามสิบเหลือสามสิบเหลือสามสิบ
หลังมันเลย มีกล้องเนี่ย
เจ็บ
เจ็บ
แท็กได้เว้ย
เอออ้าวตายอยู่ ยังมีมันยังมาโดนกูอีกนะ
คลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราอีกเช่นเคยนะครับ ร้าน Lemon Shop ร้านรับเติมเกม อาร์ หก ราคาถูกนะครับ ซึ่งมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับ ราคาก็จะยิ่งถูกกว่าเดิมนะฮะ รวมไปถึงมี skin ปืนสวยๆนะครับ ราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ ใส่ได้ทุกปืนสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยครับผม
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห the fuck
นี่ไง ต้องขึ้นเมนต้องขึ้นเมน
สองเมตร สองนะ
โอ้โหเยอะไม่ทันอยู่ top main แล้ว top main ประตูประตูติดประตู
ติดประตูขวาปะ
เหี้ย
เฮ้ยอยู่ main main main
เมนล่าง
แฟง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 
ใช่ขึ้นมาละ
สวย
เกือบ จะบ้าตาย
เชื่อไหมว่าผมผมคิดว่ามานั่งดู stream อยู่ โมมี
กำลังไปช่วย
What ไอ้สัตว์ เจ็บตรงเมาจริงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวผมโดนไปให้พี่
ตาย
อ่า
โดนต่อได้ปะ
เดี๋ยวไปเคลียร์อาร์ไออาร์โมให้
โดนต่อ
โดนให้โดนให้
ได้ได้ผมโดนให้
ในอาร์ไคตัวหนึ่งในอาร์ไคตัวหนึ่ง
มันเปิดบริเคดได้ อ๋อหลังห้าบอลเคลียร์
ตี้ มีกล้องเพนท์เฮาส์ให้อยู่นะ
ออฟฟิศนะ
ออฟฟิศตัวหนึ่งออฟฟิศตัวหนึ่ง
ตัวไม่รู้
วันนี้เรา
วันนี้ออฟฟิศ
เพนท์เฮาส์หน้าเพนหน้าเพนท์เฮาส์
top main เหรอ
สุดไปได้ใช่ใช่อยู่หน้าเพนท์เฮาส์พี่สวย
เพื่อนแพ้
สวย
โอ้ไม่
อยู่ top main ว่ะ
อยู่หน้าสะพานตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมโดน
top เหลืองตาย
top main top main เว้ยเว้ย top main top main top top
เออ
เดี๋ยวโดนขึ้นให้ยังอยู่ยังอยู่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
กล้องตอนนี้เดี๋ยวฟังผมนะเดี๋ยวกล้องเหลืองกล้องเมนไป
อุ้ย
ช่วยใครยา
อุ้ย
เมนตายแล้วเมนตายแล้วเมนตายแล้ว
ห้อยอยู่นอกเกชา
อุ้ย วอลแบงไปหนึ่งที
โดดได้หมดเลยจ้ะ
เฮ้ย
ตรงไหน
ผมขอโดด
นอกนอกเกชาห้อยอยู่จอไม่ได้ เข้าไม่ได้ได้แต่เข้าไม่ได้
จะมีเคมอ น่าจะมีเคมอคิดเจนนั่งแบบ
ห้อยอยู่ห้อยอยู่เข้าระเบียงละมันน่าจะเข้าเกต
Op four last
ตัวท้ายได้เกชา
หน้าต่างโดด
เกมถอยได้นะ
เอฟเน็ตยังไม่ทำงาน
ในกล่องในกล่องในกล่อง
โดดได้ครับ
โอ้กูมัวใส่
มันแฮกอันนี้ผมวะเป็นบาวา
แบ็คแซมเนี่ยนะ
เฮ้ยขวามือขวาชิด อ๋อขวากล่องนี่ไง
ตายบู ก็ได้ได้ เดี๋ยวไม่ได้น่าจะ ถอยตั้งแต่ตอนแรกโอเคโดนมีทวิตมีโดนทวิต เดี๋ยวว่า เอ๊ะมาได้มาได้อุ้ย
เฮ้ย
ไหนตี้ไหมเอาเฮ้ย ตั้งโลไว้
ไม่มี
เล่นโดน
ดูได้ก็ได้เดี๋ยวดูหลังให้ครับ ไอช็อต
ข้างล่างไอ้ไม่มีคนมาแล้ว ข้างนอกฝั่งขวา
One more, one more, one more, I need help, one more.
ตาย
ทวิตเตอร์ ตัว
ทำไมตาย
เจอตัวท้ายเจอตัวท้าย
อ่าเสร็จที่กระไหลยังอยู่นะ
ยังอยู่ เน็ต
อยู่ซีสองอ่ะยังอยู่ซีสองอ่ะ
เดี๋ยวนะเข้าไปเน็ตได้นะ ไม่ได้ละ ไม่อยู่
ตายกระไหล
เข้าต้องเข้ากระหลัดต้องเข้ากระหลัดต้องเข้ากระหลัด
มันมันมีโล่อะ
ตลาดอยู่ข้างล่าง
ล่างกระหลัด
ขึ้นมาละยังยัง
ขึ้นยังขึ้นยัง
ยังยังยัง
กระหลัดเว้ยไอ้เชี่ยในสวิงดีชิบหายเลย
ดาวกระลาดตายดาวอีกตัวหนึ่งตัวนี้สวย
แดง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 
ยิดขวาชิด
ปล่อยดาวปล่อยดาวปล่อยดาวไปกระลาด
วอร์เดนไอ้เหี้ย
มีโดน
เอา มันจะไปชุบอยู่มั้ง
เออน่าจะไปชุบ
ไอ้อยู่เลสเลสเลส
เอา
นั่ง
เลสที่เดิม
เฟกแผ่น
ไม่มีบอม
ยังอยู่เลสอยู่
มี
โอ้เกือบไปเหี้ย
ทันเดอร์ไอ้สัสอยู่ป่ะบอย
ยังอยู่ยังห้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวสปอนให้
โอ้โหในวีซ่าไอ้เหี้ย
เจ็บ
เวยล็อกออนปิงออนปิงปิงสองดันมานะแอดมินอะ อามารุ แตกละ
อ่าไอ้สไปรอนมาสไปรอนมาสไปรอนมาท็อปท็อปท็อปสไปรอนท็อปสไปรอน
จ้าเกียร์บอยขึ้นวีซ่าได้
ยี่สิบ
กูดีนายแพนได้กูดีนายแพนได้
ปิงสามฝั่งเยลโล่
ตัววีซ่า บอยสองตัววีซ่าอีกตัวเยลโล่
เฮ้ยในห้องในห้องเจาะห้องเจาะเข้ามาแล้ว
ดัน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 ประตูดันประตูซ้ายมือหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
เยอะเกินว่ะ
แผ่นตรงปิงปิงสอง
เออปล่อยกู
นี่นี่บนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะ ปิงสองเลย ยิงยิงขึ้นมาได้ไหม รอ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 ปิงได้มีกล้อง
มีแคปนะ
ปิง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 สอง นี่นี่
โอ้ my
ห้องน้ำ
เออเนี่ย
ห้องหน้าต่าง
ยังไง
หน้าต่างมีบนหน้าต่างมี
ไปเสลดเสลดห้องชิดชิดประตูแล้วยังไม่เข้านะ
หน้าต่าง
ทะเลเข้าไทยแล้วเจ็บมาก
แล้วเหลือเหลือเข้าไปแล้ว
หลังบีหลังบอมบีสเลด
สัตว์ยิงโดนอีกตัวนึงสเลดยังอยู่สเลดยังอยู่สเลดยังอยู่ตาย
สเลดได้
ตัวตัว
บนหัว
เป็นไลออนตัวท้ายเป็นไลออนตัวท้ายเป็นไลออน
กูรอดได้ไงไอ้เหี้ย
ใครคิดว่า
วิ่งไปบูแล้วโอ้โหสโมกปะมาสโมกปิดนะโอ้ตีโผ
ตาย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 
โอ้ยนี่ตัวไอ้สัตว์
ห้องน้ำเหรอห้องเล็ก
แหละ
ไปท่อบูมั้งไม่สายเคลียร์แล้ว
ทับบูทับบู เย็นเย็นได้อยู่ไหวอยู่เยอะ
จ่อยัง
อ่าไลน์ออฟไซด์อ่ะ
ยังยังยังไม่ได้
ท็อปบูปะ
เอาปิด
ตัวนึง
โอ้มิติงมิติง
ทิ้ง
เสียงดับ
เฮ้ยโทษ
ตั้งตายหนึ่ง
สวย
แล้วอันนะ
เข้าตาดีตัวนึง
เอสไม่รู้เอสเข้ายัง
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าวสู่ใครแล้วตายแล้วสุดยังไงนี่
มันล้มอ่ะ
มันสเลดล้มเมื่อกี้แอสมันยิงโลกพังแล้วเสียงล่างเมนตัวโอ้ยเมนขึ้นโซเฟียเลือดเลือดยี่สิบขึ้นแล้ว
ตายตายตาย
เมนตาย
ตัวนึงขึ้นตัวนึงขึ้นตัวนึงยาวตัวท้ายขึ้นขึ้นเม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 น
เออเราเราปาดทองไปอยู่
เว้ยเฮีย
เสียงห้อยนะ
ที่เดิมเลยครับพี่ที่เดิมเลย
ไอ้เฮียเหลือหนึ่งอ่าอยู่ล็อบบี้ล็อบบี้มาละกำลังจะเข้าแล้ว
เฮ้ยดรอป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 
แข่งกล้องไปแล้ว
ดรอปเหลืองแล้วดรอปเหลืองมา ท็อปเหลืองเป็นเอียน่า
น่าตาย
Electrosensor active.
กล้องอยู่ ไอ้เหี้ยมันโดนเหี้ยอะไรล้มมันอ่ะ
มามามาคนไว้
หนีเลยก็ได้หนีก็ได้ผมเล่นมุมปิดอ่ะ
นอน
ไป
เอ้ย
สั้นมี สั้นไม่กี่
ตัวสั้น ตายแล้วกี่รอตาย
อ่าบูตัวหนึ่งน่าจะ
บูกับจะลงเมนบูกับจะลงเมน
เฮ้ยสี่ล็อกตายแล้วนี่หว่า
เมนตัวนึง
เอาอ่ะ โอ้โลมาก สามแผ่นสามแผ่นสามแผ่น
กำลังเข้าไอ้นี่ มอเวไว้
แท็ก
จับเงียบมัน
ประตูประตู
โอ้ยเกือบ
ไม่แท็กวะเฮีย
โอ้ยไม่ต้องพูด
เรียบเหลือหนึ่งอ่ะ
เอาไม่บอกอะว่าเลือดเหลือหนึ่งอะถ้าเลือดเหลือกูก็อิมแพคไปแล้วเอาก็บอกดิมันเหลือหนึ่งกูได้ตัดสินใจช้อยกูเอง อย่าจับมือ
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that.